สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผมมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน AFK Journey นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการผ่าน AFK 400 ขึ้นไปหรือว่า 500 เลยนะครับเพราะว่าจริงๆ หลักการมันคือสลับทีมแล้วก็ใช้ตัวละครที่เหมือนกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะแบบว่าตัวนั้นเพื่อนๆโชคดีซ้ำเยอะหรือเปล่าแค่นั้นจริงๆนะครับ <laughs> พอไม่รู้จะทำอะไรเราก็ไปยืนกันหน้าวาร์ปนะครับสวัสดีครับ ฉันทำอะไรอยู่ที่นี่โอ้ไม่เกี่ยวแล้วนะอันนี้ฮาๆนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อนนะครับ1วันควรทำอะไรบ้างสำหรับหมีนะ เพราะว่าอันนี้มีคนถามว่าใช้เวลาเล่นเกมนี้น้อยๆ ควรทำอะไรบ้างอันนี้ของหมีนะ เริ่มมาหมีมา7โมงเช้าเลยครับ กดด่าน AFK กดกล่องสมบัติก่อนเลย เพราะว่าอันนี้มันจะ AFK ทิ้งไว้ประมาณ10ชั่วโมง อันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆนอนกี่ชั่วโมงอ่ะ ไม่รู้ว่าหมีนอน4ทุ่มหมีก็นอนแล้ว อ๋อนั่นแหละประมาณของหมีก็ประมาณ10ชั่วโมงเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดกล่องครับแล้วมันจะได้ XP อยู่ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไป AFK 350 400 ขึ้นไปก็เยอะครับ ประมาณ หมีจำไม่ได้ว่ะ แต่เยอะอะ อัพเลเวลนี่ 10 20 เวลแน่นอนประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ยังไม่ต้องกดรีนะ ตรงนี้ยังไม่ต้องกดรี เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาลงต่อ มันจะได้ด่านไปไกลๆ มันจะได้เยอะกว่าเดิมประมาณนี้นะครับ ต่อไปสิ่งที่หมีทำต่อไปนะครับ ก็คือกดที่โหมดการต่อสู้ครับ ไล่เลยด่าน AFK เสร็จแล้วก็ไปดินแดนแห่งความฝัน กดตีเท่าที่ไหว ไม่ต้องไปกดลง6รอบนะ สำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละยูสได้เลย สามารถเล่น10เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ10บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ12บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ 30 วันกับ90 วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาท เหลือ 285 บาท แล้วก็ GVIP เหลือ 540 บาท เหลือ 320 บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับ กดตีรอบสุดท้ายที่เรามันไหวได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นแหละก็หยุด ต่อไปอารีนาจำเป็นต้องตีครับ เพราะว่าได้เพชรขาวเยอะมาก ก็วันละ4รอบ แต่ว่ามันจะมีกดรีซื้ออีกประมาณ8รอบ ต่อไปบททดสอบตำนาน อันนี้ควรทำได้ตั๋วขาวฟรี แต่ถ้าเกิดไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับ ต่อไปกิวยิ่งใหญ่มันจะมีเวลาเปิดของมันอ่ะ เนี่ยเวลาเราเข้าไปมันจะมีบอก นี่เห็นไหมครับอีก3วันเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะว่างเพื่อนๆก็ตัดโหมดกิวตรงนี้ไปก่อนรอวันที่เปิดมันไม่เล่นทุกวัน ต่อไปเป็นส่วนดวลทรงเกียรติก็คือการเขาเรียกว่าอะไรโหมดยุติธรรมสู้กันแบบยุติธรรมนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็เล่นแต่หมีก็ไม่ได้เล่นนะ ต่อไปในส่วนเขตเขาวงกตควรเล่นครับแต่ว่าว่างตอนไหนค่อยเล่นเพราะว่าไอ้โหมดเขตเขาวงกตมันไม่ได้จำกัดเวลาที่วันนี้เราต้องเล่น แค่ว่าเพื่อนๆสามารถปลดเนี่ยตามที่เขาบอกได้เห็นไหมเคลียร์ความยากการสั่นพ้องถึง5ถึง100แล้วก็ได้รับฮีโร่ระดับตำนานตั้งแต่2บวก2ตัวขึ้นไปก็ค่อยมาปลดแค่นั้นเองเล่นก็จะได้จดหมายสีขาวผสมน้ำตาล3ด้วยนะครับแค่นี้เองหลักๆที่หมีเล่นแค่นี้เองต่อวันนะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ30นาทีหรือ1ชั่วโมงแล้วแต่ความชำนาญ ต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบมีเวลาว่างก็ควรมาเก็บกล่องสมบัติตรงนี้ให้หมดเลยครับเห็นไหมขึ้นกล่องสมบัติอะไรกดเข้าไปใส่เลย ส่วนใหญ่กล่องสมบัติมันจะมีพวก monster ขวางอยู่3ตัว บางทีก็แก้ puzzle บางทีก็เป็นบอสตัวเดียวแต่หมีไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่หมีก็เลยยังไม่ทำเดี๋ยวเอาไว้แบบ เอาไว้ว่างก่อนเดี๋ยวหมีค่อยทำเห็นบ้านนั่งไล่ทำให้หมดเลยครับเห็นไหมมีหีบสมบัติอะไรอะไรอย่างงี้ทำให้หมดเลยแค่นี้มันจะได้ของเยอะมาก อ่ะแค่นี้ครับเกมสำหรับการทำ1วัน AFK Journey ก็ทำแค่นี้อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆถ้าเกิดสมมุติไม่ได้แบบ มีเวลาว่างเยอะก็ทำตามที่หมีบอกแค่นี้เองแป๊บเดียวก็จบแล้วชั่วโมงหนึ่งซึ่งตอนนี้อ้าวเฮ้ยครูซิเบิร์ตลุยเดี่ยวอันนี้ไว้ก่อนครับ อันนี้มันต้องตัวเดียวแก่งๆนะ หมีลองนะยังไม่ผ่านครับ ซึ่งตอนนี้จะปลดอยู่ที่395ก็ไม่มีความจำเป็นต้องรีบเห็นไหมเพราะว่ามันปลดล็อกภายใน15ชั่วโมงก็คือตอน7โมง คือหมีบอกนิดนึงนะ AFK เพื่อนๆไม่ต้องไปซีครับผ่านแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วก็ไปรอถึง7โมงพรุ่งนี้เช้ามัน ก็จะไปประจวบเหมาะกับ AFK ที่เพื่อนๆเนี่ยผ่านไปไกลถูกไหมสมมติเพื่อนๆทิ้งไว้10ชั่วโมงฟาร์มกล่องมันก็จะได้เป็นล้าน2ล้านอยู่แล้วเพื่อนๆก็ up level แล้วเพื่อนๆก็เข้าไปตียังไงก็ผ่านครับอันนี้หมีมีความรู้สึกของหมีไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะคือหมีรู้สึกว่าเวลาเราติด AFK ด่านนั้นน่ะสัก 4-5 ชั่วโมงเราไม่ผ่านประมาณ5ชั่วโมงกลับมาหมีไม่ได้อัพพลังมันก็ผ่านแบบง่ายๆเลยนะจากตอนแรกไม่ผ่านอันนี้หมีไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนหมีหรือเปล่านะแต่ความรู้สึกหมีเห็นอย่างนั้นจริงๆ อ่ะต่อไปในส่วนการปั้นด่าน AFK นะครับว่าตัวละครที่ควรจะต้องปั้นจริงๆที่ผ่าน500แน่นอนนะอันนี้หมีคงไม่บอก AFK 400เพราะว่า500มันก็ใช้หลักการเดียวกันอยู่ดีก็เลยขออนุญาต500ทีเดียวไปเลยแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องมานั่งทำบ่อยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวหมีจะขอพูดถึง3สายแล้วกันนะ damage tank แล้วก็ sup นะครับเดี๋ยวขอพูดแท้งก่อนแล้วกันแท้งที่หมีรู้สึกว่าเก่งที่สุดเลยนะตอนนี้ก็คือทอรันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกคือตัวพี่ลุงเนี่ยมันไม่มีเลือกมันไม่มีเลือกไม่มีแจกไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆอาจจะต้องไปซื้อหรือว่าดวงดีเปิดเอาซึ่งมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะจะให้แบบซ้ำที่7ตัวอย่างเงี้ยเนาะแต่หมีดวงดีออกจากทอรันนะตัวอื่นหมีไม่ออกเลยไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแต่ก็ดีละ แท้งต่อไปมีตัวไหนที่ใช้งานจริงได้นะครับก็เป็นในส่วนพี่ลูเซียสครับเพราะว่าลูเซียสเป็นตัวละครสีม่วงปั้นง่ายมีแจกโล่ตัวเองมีแจกโล่ให้เพื่อนตายยาก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดสมมติลูเซียสซ้ำเยอะก็สามารถปั่นได้เลยครับเอาลูเซียสมายืนคู่ทอรานนี่แทบไม่มีทางตายเลยต่อไปแท้งตัวที่2นะครับก็คือแอนทาด้านะครับแอนทาด้านี่ก็เป็นแท้งที่มันฮิวตัวเองได้ คือตัวมันค่อนข้างหนาเก่งครับพอบอกกับลูเซียสก็ถ้าเกิดสมมติใครที่มีดวงเปิดลูเซียสซ้ำเยอะหรือว่าแอนทาด้าซ้ำเยอะก็เอาตัวนั้นขึ้นมาเกมนี้เน้นหลักๆคือ5ตัวละครขอให้มันเป็นท่านเทพนิยายหรือว่าเลือดเลอบวกแค่นี้ก็จบแล้วแค่นี้ก็ผ่านแบบชิวๆนะครับ แท้งมีอีกตัวหนึ่งที่นิยมเลยนะแต่ว่าหมีเปิดไม่ได้ก็คือพี่บูทัสนะครับพี่สิงโตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปนะครับ คือหมีขี้เกียจมานั่งแบบลงวันหนึ่งแบบเอาวันนี้ผ่าน AFK 350พรุ่งนี้400พรุ่งนี้450มันก็วิธีเดียวกันอะโอ้แต่อาจจะต้องแบบวางสลับกันนิดนึงนะครับซึ่งบูทัสก็คือพี่หมาป่าตัวนี้เองนะครับพี่บูทัสนี่แต่บูทัสจะเป็นในส่วนแท้ง late game นะครับคือถ้าเกิดเพื่อนๆปลดได้แค่ตัวเดียวมันไม่เก่งครับมันต้องปลดไปถึงขั้นเทพนิยายหรือเลือดเลอเนี่ยเห็นไหมมันจะเพิ่มพลังนะครับ ระยะเวลาอมตะคือบูทัสมันเป็นแท้งที่เวลาใช้มันจะปัดดาบมันจะหมุนดาบรอบตัว ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวมันเลยแต่ว่าของเขามันจะมี passive พวกแบบลดกายภาพลดอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่มีว่าเด็ดจริงๆมันคือเป็นในส่วนอมตะซะมากกว่า ซึ่งถ้าจะเล่นบูทัสก็ต้องไปถึงขั้นสุดท้ายนะครับไม่งั้นก็กากอะ <laughs> เอาพูดงี้เลยแต่ถ้าปั้นสุดก็เก่งครับต้องเลือกเอานะส่วนแท้งตัวอื่นนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็มีอีกตัวหนึ่ง เอรอนจะเป็นแท้งที่เวลาใช้มันจะ ultimate เนี่ยมันจะเป็นพายุดูดครับเสร็จแล้วมันจะลดพลังป้องกันเวทซึ่งเอามา combo กับ damage อย่างเมย์ดีมากเพราะว่าเมย์ก็ตีเป็นเวทมนต์นะครับแต่คือเอรอนมันจะเป็นแท้งออกแนวหลบมากกว่า แต่มันยืนนาน ยืนไม่นานเข้าทอรันแน่นอนอ่ะคือที่หมีลองแล้วว่าระดับเดียวกันอ่ะ ก็มันก็อยู่ที่ดวงอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆซ้ำเยอะก็เอามาปั้นครับแต่ถ้าซ้ำน้อยก็ไม่ต้องอันนี้จบไปในส่วน4แท้งนะที่หมีรู้สึกว่าเอ้ยกี่ตัว5แท้ง5แท้ง5แท้งที่คนนิยมมากสุดเลยใน patch หน้าตอนนี้นะครับ ครับมีให้ทอรันอันดับ1เลยเพราะทอรันมัน ถ้าเกิดสมมติอัพ max ใช่ไหมเวลามันตายเกิดมันจะ HP 50% ยิ่งถึกไปใหญ่เลยครับเดี๋ยวให้ดู มีค่าอีก2ตัวมั้ง ทอรันจะดูด HP จากศัตรูอีกครั้งหนึ่งอ๋อเมื่อไล่ไม้ตาย ก็คือเวลามันกดไม้ตายมามันจะสร้างเกาะดูดใช่ไหมอันนี้มันจะดูดเลือดด้วยครับก็ยิ่งตายยากใหญ่เลยยิ่งโคตรดีเลยนะครับดีแล้วโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโคตรมหารู้สึกว่าจะเป็นในส่วนการอัพ skill นะ การอัพ skill นะครับ โอ้โหมีก็หาตั้งนาน การโจมตีธรรมดาจะฟื้นฟูเฮดพลังงานของเขาด้วยนะ พลังงานก็คือค่ามานานะครับ และฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีกครั้ง นี่ เมื่อฟื้นชีวิตยังไม่ทำงาน อ๋อ นี่ ดูด HP ปลดล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกคือทอรานมันยิ่งปลดล็อกมันก็ยิ่งเก่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรจะต้องทำมันนะครับ อันนี้ตัวเป็นส่วนแท้งนะครับ ต่อไป damage ก็ไม่ต้องไปถามหาใครเลยครับ ตอนนี้ดีที่สุด คือหมีไม่ได้บอกว่าเมย์เก่งที่สุดนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันปั้นง่ายสุด ถ้าเพื่อนๆไปเปิดตัวอื่นใช่ป่ะ เพื่อนๆเอาเพชรขาวไปลงตู้2เนี่ย มีถามนิดนึงดิ เพื่อนๆจะได้ตัวซ้ำสักกี่ครั้งนะ ยากครับ ในตอนนี้ถ้าเกิดเราไปเปิดตู้ก็ควรจะเอาลิลลี่เมย์เอาไปถึงขั้นเลื่อนเรือบวกไปเลยครับ นางแบกแบบหลังหักเลยนะ นกกระเรียนนี่แบบปีก สั่นไหวเลยนะครับ นางเลยนี่เลย เปิดเอา max เลื่อนเรือบวกไปเลยครับ อันนี้มีแนะนำเลยแบบไม่ต้องคิดเลยเพราะนางจะเป็น damage ทรงประสิทธิภาพที่ดีสุดณตอนนี้นะครับ แต่จริงๆอนาคตมันก็มีตัวที่เก่งกว่าอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดสมมติตัวอนาคตเข้ามา ก็ไม่รู้อีกนานแค่ไหน เราปั้นก่อนก็เก่งก่อน มันก็ผ่านด่านก่อนก็ดีกว่าใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้น damage ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้เมย์กันหมด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่ากะไม่ชอบน้องเมย์ก็สามารถปั้นเจ้าโอดีได้ครับ โอดี้นี่ยิงบอสนี่หลังหักเลยนะ มันยิงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โอดี้ยิงแรงมาก แต่ว่ามันจะเน้นยิงเป็นตัวเดียวมากกว่า ของน้องเมย์ก็มันได้ทั้งเดี่ยวทั้ง AOE อ่ะ เพราะเวลาเตะมันก็โดนหมู่มากกว่า damage 2ตัวแค่นี้ครับ ต่อไปเป็นในส่วน sup นะครับผม sup ก็เป็นตัวที่ทำง่ายที่สุดเลยในเกมก็คือโรแวนนะครับ แจก5ตัว แล้วก็เป็นในส่วนที่เพื่อนๆไปหาตัวซ้ำของเขาอีก2ตัวก็เป็นลุงและเป็นเลือดเลอแล้วเห็นปะมันง่ายครับ โรแวนจะเป็น sup ที่แจกพลังงาน heal ยื้อทำให้ตายยาก ค่อนข้างดีมากเพราะว่าถ้าเกิดสมมติจ่ายพลังงานไปเนี่ย มันก็ทำให้ปาร์ตี้เรา ใช้ไม้ตายไวขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะปั้นนะ ต่อไป sup อีกตัวหนึ่งที่ดีแต่หมีไม่ได้ลงเพราะว่าไปหาซ้ำไม่ได้สโมกี้กับเมียกี้นะครับสโมกี้กับเมียกี้มันจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์หลังๆดีมาก แต่ถ้าหาซ้ำไม่ได้ก็มีตัวเดียวก็ไม่ต้องลงครับ <laughs> อย่างหมีอย่างเงี้ย แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบมีซ้ำเยอะๆนะหมีแนะนำนะให้ปั้นสโมกี้คู่กับโลแวนเลยครับตายยากโคตร ที่หมีลองนะแต่สโมกี้มีตัวเดียวก็เลยไม่ได้ปั้นนะครับ sup ต่อไปตัวอเนกประสงค์เลยโคโค่นะครับก็มีดูดเลือดมีโจมตีมีจ่ายค่า HP ด้วยสำหรับตัวที่จะตายนะครับ แล้วก็มีส่วนสร้าง damage ด้วยแต่น้องไม่ได้เป็นแท้งไปสนับสนุนนะแต่ก็คือมันก็เอาไว้ยืนหน้ามันก็ช่วยแท้งได้ระดับหนึ่งนะครับ จริงๆเซเซียนี่หมีไม่ได้มองเป็น damage นะเนี่ยจริงๆเซเซียหมีมองเป็น sup มากกว่าเพราะจริงๆจุดเด่นของนางจริงๆมันคือการเรียก golem มากกว่าแต่ตัว damage นางก็ได้แหละนาง damage นางก็แรงแหละแต่คือ มันก็สู้เมย์ไม่ได้ไงถูกไหมส่วนใหญ่จะภาษีตัวนางจะเรียก golem ออกมาแทงแล้วก็ golem มันตีแรงซะมากกว่าประมาณนี้นะครับ มีพูดไปกี่ตัวแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะครับ1 2 3 4ตัวแล้ว4ตัวแล้ว ต่อไปตัวไหนมันมีอีก2ตัวแต่ว่าหมีไม่ได้ปั้นนะครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตเปิดตรงนี้อีก2ตัวนี้ก็ดีแต่คือหมีเปิดไม่ได้เลยก็ไม่รู้จะทำจะเอาที่ไหนไปเล่นนะใช่ไหมล่ะ มีในส่วนน้องเอวินนะครับน้องเอวินนะครับเอวินจะรักษาพันธมิตรทั้งหมดอย่างต่อเนื่องครับมันก็จะเป็นแบบเป็น heal regen ขึ้นไปเรื่อยๆค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีก็ถ้าเกิดตัวซ้ำเยอะก็ปั่นมาได้เอามาแทนสโมกี้หรือว่าเจ้าไอ้นั่นก็ได้ครับอะไรนะโลแวนแต่โลแวนจะปั้นง่ายกว่าเยอะก็เลยไม่ค่อยแนะนำนี่แหละเอาโลแวนมาดีกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างนิยมกันเลยก็คือ จริงๆนางเป็นสายโจมตีนะฟอร์ลาเบลเนี่ย แต่เนื่องจากหมีไม่มีก็เลยไม่อยากจะรีวิวมากเพราะว่าตอนนี้จริงๆสายโจมตีส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นเมกันหมดไงแต่ก็อย่างที่บอกบางทีดวงใครดวงมันมันอาจจะเปิดฟอร์ลาเบลซ้ำได้ก็สามารถปั้นได้ตัวนางก็ tier S นะถ้าเกิดแบบซ้ำเยอะก็คือโหดหมดนะครับ มีใครอีกไหมไม่มีแล้วก็หลักๆก็มีแค่นี้เอง พี่ม้าไม้เทมิเซียนี่ มีคนบอกว่าเก่งแต่คือ อ่ะมีคิดว่าถ้าเป็นลุงเก่งครับคิดว่าถ้าเป็นลุงเก่งแต่ถ้าเกิดตัวเหมือนอารมณ์เหมือนพี่บูทัสหมาป่าคือแบบถ้าเพื่อนๆไม่ซ้ำถึงลุงมันก็ไม่เก่งอ่ะคือตอนนี้อารมณ์หมีเอาไปใช้คือวิ่งไปยังไม่ทันวิ่งกลับก็แตกเลย เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ก็เลยไม่ค่อยเชียร์มากแต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆแบบมีซ้ำเยอะถึงขั้นลุงมันอาจจะเก่งเหมือนบูทัสตอนลุงก็ได้แต่หมีว่าถ้าจะแทงจริงๆไปเอาบูทัสเถอะมันมีอมตะดีกว่าครับก็จบเรียบร้อย คุณป้านี่ก็ดีนะเอาจริงๆอ่ะเวลามันใช้มันจะฮิวตัวเองครึ่งหลอดอ่ะอันนี้คือมีเห็นเจอด่าน AFK NPC ใช้โหดๆอะนะ แต่ถ้าให้เทียบกับไอ้นี่ครับไอ้ทอรานหมีก็ให้ทอรานดีกว่า เพราะทอรานมันเป็นแบบทั้งแทงทั้งดูด damage แล้วก็มี damage อีกด้วย อ่ะอันนี้หมีพูดคือกี่ตัวเนี่ยรวมประมาณ11ตัว11ตัวที่เพื่อนๆควรปั้นและสามารถผ่านด่าน AFK ยัน500ยัน 1,000 2,000 ก็ได้หมดเลย หลักๆนะครับ อาจจะต่อไปเป็นส่วนการเล่นก็เดี๋ยวอ้าวอะไรเนี่ยคูซิเบิลมันจะเล่นเราท่าเดียวเลย ใจร้ายนะเราเนี่ยวิ่งบวกเลยโอ้โหหมีไม่ได้ไปกดสู้นะนั่นน่ะ ต่อไปในการส่วนการเล่น AFK นะครับก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันคือ AFK เพื่อนจำไว้ว่าเราควรจะมีแท้ง2ตัวครับเห็นไหมหมีก็จะลงซ้ายขวาแต่ถ้าเกิดบางทีที่เพื่อนๆปั้นเจ้าทอรานมาแบบหนักๆเลยก็แทงตัวเดียวก็พอถ้าเกิดทอรานไปถึงขั้นเลื่อนเรือบวกแล้วของเพื่อนๆแน่นๆเนี่ยมันตัวเดียวได้เลยครับแต่อันนี้ยังไม่เลื่อนเรือบวกแต่ใกล้แล้วขาดอีกเศษหนึ่ง เนี่ยหมีก็จะเอาพี่รูปหล่อเจ้ารูเซียสมาช่วยแทงนะครับมาช่วยรับด้วยช่วยรับ damage อันนี้คือหมีต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้แบบเล่นปาร์ตี้ตายตัวนะบางทีอาจจะเปลี่ยนแบบเอาลูเซียสออกเป็นเซเซียออกแล้วก็สลับเอามาลงแท้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
You're not
มันอยู่ที่ว่า ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรมากกว่าเนี่ยอย่างบางตาถ้าเกิดหมีฮิวไม่ทันใช่ไหมหมีก็จะเอาเจ้า นี่เอาโคโค่ออกครับแล้วหมีก็จะเอาเจ้าหมาป่าสโมกี้มาช่วยกับไอเนี่ยครับไอโรแวนช่วยกันฮิววันนี้จะเด็ดมากเลยอ่ะเดี๋ยวลองแบบนี้เล่นดู จริงๆทีมแบบนี้คือตายยากมากครับจริงๆทีมแบบนี้คือทีมที่หมีรู้สึกว่า OP ที่สุดในการผ่าน PVE แต่อย่างที่บอกคือสโมกี้หมีไม่เอาเชี่ยรูเซียกูตายแล้วเหรอ โดนอะไรไปวะน้ำปลาไหลโอ้มันเข้ามาแทงข้างหลังนะครับ เอาอย่างนี้ไม่ work ครับอย่างนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเอาสโมกี้มาเพราะว่ามันล้วงหลังนะ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เมย์แบกไม่ไหวเมย์เหลือตัวเดียวแล้ว ตัวเดียวก็ไม่ไหวนะครับอย่างนี้โอ้โห เดี๋ยวโคโค่นี่เมย์กระโดดทิปนี่ขอสักตัวก่อนได้ไหมนี่ไอทอรันเห็นไหมครับตายเกิดนี่ขอ ultimate ทีนึงแล้วก็ไม่ไหวแล้วก็ตาย ประมาณนี้นะครับ พยายามลงวางทีมให้เราชนะครับถ้าเราวางทีมแพ้โอกาสแพ้มันก็เยอะนะครับประมาณนี้สโมกี้คุงอ้าวโคโค่มาแล้วนี่อ่ะลองแบบลอง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับเดี๋ยวก็ชนะ ถ้าเกิดพลังไม่ห่างกันมากอะ ทีนี้ลูเซียตายเร็วมากลูเซียตายอีกแล้วโอ้ยอย่างนี้แปลว่าแท้ง2ไม่ work แล้วอย่างนี้อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยไอตัวเนี้ยมันชอบลากเข้ามากระโดดถีบไม่เป็นไรครับเข้ามาก็ตายอ่ะโคโค่หมีตีแรงด้วย โคโค่บวก attack ครับโคโค่มันจะดีตรงที่ว่าพอมี buff attack อย่างเงี้ยแล้วเมย์จะยิงแรงมากครับยิงที3 4 5 หมื่นเลยดูดิปัก เฮ้ยนี่ไงดาบฟ้าฟื้นของเจ้ารอทานเข้าไปครับเจาะนี่เมย์เตะทีเดียวแตกครับบอกนี่ยิง30,000กระโดดถีบ40,000นี่ยิงอีกที double 4 kill ไปเลยครับอย่างนี้นี่ก็ประมาณนี้นะครับ
I will be praised for this, right?
บอกแล้วมันอยู่ที่เราต้องดูด้วยว่าเราแพ้ทางเราก็สลับเปลี่ยนลงมาอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ แต่ปกติหมีก็เล่น2แท้งอย่างนี้แหละมันผ่านง่ายสุดแล้ว2แท้งแต่คือลูเซียสหมีอาจจะต้องแบบไปทำให้มากกว่านี้อันนี้ยืนไม่ได้เลยลูเซียสกู โม้ตั้งนานลูเซียสยืนไม่ได้เลย แล้วก็ sup อันนี้หมีใช้คาถาปลุกตื่นเพราะว่ามันบวก defense นะครับเพราะถ้าไม่มี defense ตรงนี้เจ้ารอทอรานจะไปเร็วมากครับนี่เมกระโดดตีลังกาทีมครับ นี่แจกพลังงานไม่เป็นไรครับแจกได้ก็ชนะแล้วแค่นั้นเอง เฮ้ยเปลี่ยนครับแม่ยิง เมเตะทีเดียวครับ40,000หายบอกเลย
I will be praised for this,
คู่หลักคู่ ผ่านก็มีทอรันกับเมย์เนี่ยแหละครับตัวหลักๆเลยนะที่มีว่านี่ลูเซียสลงไปไม่มีประโยชน์เลย
right?
<laughs> อุ้ยโอ้โหเขาจัดทีมอย่างนี้แปลว่าหนาเราโดนเข้าไปอาจจะตายครับเราอาจจะเปลี่ยนอ่ะเอาเซเซียมาสักตัวหนึ่งอ่ะลองดู เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับไม่ผ่านก็ลองเปลี่ยนดู โอ้ย damage แรงเหมือนกันแล้วเนี่ย หมีว่าแล้วมันเอาทอรานไม่ลงครับถ้าทอรานไม่ลงก็เรียบร้อยเลยคิวทอรานฟันเด้ฟันทอรานถ้าเกิดทอรานฟันที่หายเลยนะโอ้เห็นไหมหาย3เลยครับเห็นไหมทอรานฟาดทีหายเลยครับ3ตัว ถ้าเกิดสมมุติมันจัดแบบอุดๆอ่ะอยู่ด้วยกันหมดเงี้ยเอาทอรานวิ่งไปตัวเดียว ultimate โดนหมดเลยครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตอีกตาหนึ่งหมีพอแล้วเป็นการรีวิวให้ดูเนี่ยสลับไปมาเดี๋ยวก็ผ่านครับจริงๆ AFK อ่ะ อันนี้เหรอ หนีบ้านหนีจะได้ เซเซียจริงๆน่าอุ๊ยโอ้โหอันนี้ตุยหลังครับ โอ้โหหายเลยอ่ะเซเซียเนื่องจากเซเซียแค่อัพขั้นเดียว <laughs> ก็อย่างเงี้ยแหละ เมย์ยิงครับนี่เมย์กระโดดทีมครับ double kill นี่กระโดดตีลังกาแบบ perfect แบบพี่คาวสไตล์ครับนี่ break kick เข้าไปอีก 50,000 ครับโอ้โหใครว่าเมย์ไม่เก่งนี่กูเถียงนี่ครับ5 kill จะมีโหดกว่าเมย์อีกไหม
I'll be praised for this, right?
ต่อไปนะครับ skill ในนี้มีแนะนำไปแล้วให้เอาเป็น skill บวก defense นะก็เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับพยายามผ่านไปได้ไกลที่สุดแต่ไม่ต้องกดดันตัวเองนะไหวเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นบางคนนี่กดดันตัวเองครับโอ้โหไม่ผ่านก็กูก็สลับจนผ่านเอาตรงนั้นเลยก็อันนี้แต่เพื่อนๆถ้าว่างก็มันก็ควรแต่ถ้าเกิดเครียดมากเกินไปก็อย่าหาทำนะครับประมาณนี้ ต่อไปในส่วนการช่วยทำให้ผ่านอีกอย่างนึงก็คืออุปกรณ์ครับนี่ อันนี้เทคนิคของหมีนะแท้งเนี่ยอัพของแท้งให้สุดเลยครับ defense น่ะไม่ต้องอัพอาวุธนะอัพแท้ง เนี่ยเห็นว่าหมีจะอัพให้หมดเลยครับเกาะเกิดอะไรนี่คือจะให้เจ้าทอรานเลยว่า เราพึงคิดไว้เลยว่าแท้งไม่ควรตายครับไม่ควรตายเร็วตายได้แต่ไม่ควรตายเร็ว ต่อไปตัวที่2ก็คืออัพของเมย์ครับลองลงมาเมย์นี่คือหมีจะเน้น attack แรงที่สุดแต่ว่าพวก defense จะอัพของเจ้าทอรานเต็มก่อนแท้งก่อนแล้วค่อยไปเอาแอดต่อโลกนะครับแล้วค่อยไปเอานักธนูแล้วก็ค่อยไปเอา sup อีก2ตัวข้างบนจบแล้วเห็นไหม sup ก็จะเป็นเทพ3ตัวเลยเห็นไหมโคโค่ โลแวนนะครับแล้วเป็นในส่วนสโมกี้มีเอาแค่นี้แหละสายเวทไม่มีตัวเล่นตอนนี้นะ มันก็มีตัวเล่นแต่มันไม่เก่งอ่ะ แล้วก็เป็นในส่วน skill ถ้าเอา PVE หมีเอาอันนี้ครับคาถาปลุกตื่นเพราะว่ามันบวก def เยอะ คือหมีเคยลองแล้วกับอันอื่นอ่ะแม่งวิ่งเข้ามาไปเดินทอรานแตกเพราะใช้อันนี้ยืนนานว่ะ อันนี้ก็ดีนะครับขาคาถาจำกัดอ่ะ อันนี้ก็ดีอยู่ มันก็บวกเลือดเยอะอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวมีลองอัพดิ น่าสนใจนะถ้าบวกเลือดสัก 40% อะไรอย่างเงี้ย อัพไม่ได้แล้วว่าแล้วเชียว ได้อยู่ 7.2 ครับกับ Attack อันนี้จะดีกว่าถ้าเกิดสมมติเน้นแทงตายยากประมาณนี้นะครับอันนี้มีแชร์ทุกอย่างที่มีรู้ทั้งหมดแล้วคิดว่าน่าจะช่วยเพื่อนๆได้แน่นอนนะ ลองสลับวิธีอย่างที่หมีบอกไปเรื่อยๆครับบางทีแบบถ้าแท้งยืนไม่ได้ก็เป็นแท้ง2ถ้าเกิดแท้งตัวเดียวยืนได้ก็ใส่เป็นตัวฮิว2เลยครับอย่างเช่นเจ้าสโมกี้บวกโลแวนไม่ตายแน่นอน แล้ว damage ตอนนี้ควรจัดเมย์ไปเลยแบบไม่ต้องคิดเพราะว่าเมย์นี่แบกหลังหักแน่นอนครับอีกยาว เมย์นี่คือถ้าเกิดถ้าหมีแนะนำนะหมีตอนนี้มีอัพอาวุธตอนนี้5ก่อนแล้วก็ไปเอาทอรันต่อให้5แล้วเสร็จแล้วกลับมาเมย์ให้15เลยครับพอเมย์15เสร็จแล้วเมย์จะแบบรุนแรงสะใจมากเสร็จแล้วเราก็ไปอัพทอรัน15ถ้าเกิดหมีเล่นนะหมีทำอย่างนี้แล้วก็ไปลง sup อีก3ตัวจบแล้ว แค่นี้จบเลยเกมผ่านแน่นอนครับ AFK 500ก็เถอะ ขอให้คนเล่นเกม AFK Journey ยังมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ยินดีช่วยเหลือทุกท่านสวัสดีครับ